ต้องบอกว่ากระแสเมนูข้าวซอยเมนูซุปที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยยังคงเป็นเมนูเด็ดมัดใจนักท่องเที่ยวต่างชาติได้อย่างอยู่หมัดนะคะการันตีได้จากคำถามแรกที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมักจะถามถึงเมื่อเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยว่าแต่จะเป็นคำถามอะไรไปหาคำตอบจากข่าวนี้กันเลยค่ะ มาแล้วค่ะงานนี้ต้องบอกว่ากระแสเมนูข้าวซอยคุณผู้ชมที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมนูซุปที่ดีที่สุดในโลกยังคงแรงไม่หยุดนะคะหลังจากพบนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วต้องถามหาเมนูนี้โดยเฉพาะที่โรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาเชียงใหม่นี่เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวสไตล์ล้านนานะก็มีนักท่องเที่ยวทั้งเอเชียยุโรปอเมริกาเข้ามาพักที่โรงแรมนี้ต่างสอบถามไปยังพนักงานโรงแรมเป็นคำถามแรกเลยนะคะว่าที่นี่ มีเมนูข้าวซอยบริการอยู่ในมื้ออาหารหรือเปล่า ซึ่งนางสาวศรีสุดาสายมงคลนะคะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายก็บอกว่านอกจากเมนูข้าวซอยแล้วเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองของเชียงใหม่นะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังจะถามถึงเมนูแคบหมูหมูทอดไก่ทอดน้ำพริกหนุ่มเนี่ยก็ต้องเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวให้เพียงพอในแต่ละวันทำให้ขายดิบขายดีตามไปด้วย ทำให้ทางห้องอาหารของโรงแรมเนี่ยเขาก็ต้องเพิ่มเมนูอาหารมื้อเช้าแล้วก็มื้อกลางวันให้หลากหลายขึ้นควบคู่ไปด้วยนะคะมีทั้งอาหารนานาชาติ และที่สำคัญจะต้องบรรจุเมนูข้าวซอยเมนูยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปด้วยตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมทางห้องอาหารของโรงแรมเนี่ยสามารถรองรับลูกค้าได้วันละ 100 คนนะคะซึ่งก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการจนเต็มทุกวันเลยโดยเฉพาะกรุ๊ปทัวร์ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือว่ากรุ๊ปทัวร์ใหญ่ๆเนี่ยก็ต่างสั่งจองเข้ามาทุกวันจนคิวยาวตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วรวมไปถึงทัวร์จีนนะคะตอนนี้ก็เริ่มทยอยสั่งจองเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยคุณผู้ชมโอ้โหนี่แหละค่ะรับได้วันละ100 คนนะคะเนื่องจากว่าไม่เพียงพอกระแสตอบรับดีจริงๆทำให้ต้องโทรจองมาล่วงหน้าเลยกันเลยทีเดียวงานนี้เนี่ยต้องยกความดีให้เมนูข้าวซอยนะคะที่สะท้อนถึงกระแสซอฟต์พาวเวอร์แรงข้ามปีเมนูของเขาเนี่ยดีจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ